Ancient Online เซิร์ฟเวอร์แนว Survival ผสม เอ็ม เอ็ม โอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ขึ้นไป แผนที่ใหญ่ มีโหมดการเล่นให้เลือกเล่นมากมาย มีระบบแนะนำการเล่น การเลือกคลาส และแต่ละคลาสจะมีความแตกต่างกันไป มี skill ที่ไม่เหมือนกัน มีการเลือกอาชีพด้วยนะ มีจุด quest ต่างๆมากมายตาม spawn ที่ให้ผู้เล่นค้นหาด้วยตัวเอง มีระบบ login รับของฟรีรายวัน มีจุดซื้อขายต่างๆมากมาย และยังมีระบบ Protection และซ่อมของที่กำลังจะพัง มีโลกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Nether โลกสร้างบ้าน โลกหาของ จุด พี วี พี จุดตกปลา ที่สำคัญเลย จุดฟาร์มบอส ระดับง่ายไปจนถึงยากเลย และเซิร์ฟเวอร์นี้ยังมี Discord สำหรับพูดคุย และยังมี Fanpage สำหรับแจ้งข่าวสารอีกด้วย อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ ในอนาคตจะมีของ พี อี ด้วยล่ะ โยโอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมวันนี้ผม DOLZAZA gamer กันเช่นเคยโอ้ตบมือตบมือ ก็วันนี้เรามาใน Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะครับผมมาใน Minecraft บนมือถืออีกแล้วนะครับผมสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร ทุกคนน่าจะเห็นชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือวันนี้ผมจะมาแจก shader อีกแล้วครับผมมารีวิวแล้วก็แจก shader ของ Minecraft Pe อีกแล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นของตัวสเปคสูงๆหน่อยนะครับผม เขาว่ายังไงครับ เพราะว่าดูดิดูกราฟิกสิ แบบแสงนี่มันจ้ามาก อือหือ ผมคิดว่าเครื่องสเปคต่ำน่าจะไม่ไหวนะครับผม ระดับกลางเนี่ยจะพอเล่นได้ ถ้าเครื่องสเปคต่ำกลางๆอะนะ ไม่ต่ำมากอะน่าจะพอเล่นได้นะครับ แต่ถ้าสูงนี่สบาย สบายบรื้อเลยนะครับผม คนเลยเราจะมาดูแบบพวกท้องฟ้าแล้วเมฆมันจะแบบ เมฆมันจะเป็นจางๆแล้วเมฆเหมือนจะไม่เข้มเนาะ เหมือนแบบ ประเทศโซนในโซนเขตร้อนอะไรอย่างงี้แบบเมฆมันจะไม่เยอะไง ประมาณนี้แหละ แล้วก็มีพระอาทิตย์ อือหือสมจริงมาก ไม่มีแบบไม่มีเส้นขอบเลย สวยจัดแล้วก็แบบมีเงาพวกนี้ เงานี่รายละเอียดดีมากเลยนะเนี่ย เงาเห็นไหม เสียดายอย่างหนึ่งก็คือไม่มีเงาตัวคนนะ ถ้ามีเงาตัวคนนี่จะดีมากเลย โอเค เราจะไปดูอันไหนต่อกันดีนะ ขอทำการหยิบอันนี้ไปก่อนนะ ทอดมา โอเคครับ เมื่อกี้ผม ไปกินน้ำมา โอเคเรามาต่อกัน ซึ่งเออชื่อ shader ตัวนี้ใช่ไหมครับ ผมลืมบอก shader เนาะ shader ตัวนี้มีชื่อว่า อันนี้เลย Logical Mystery Shader สร้างโดย เอ็ม ซี เอช Yamarin นะครับผม ซึ่งลิงก์ DOWNLOAD จะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม ใต้ description เลยนะครับผม สามารถโหลดกันไปเล่นได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่ลงไม่ได้ก็น่าจะมีปัญหาอยู่นะ แบบมันน่าจะไม่รองรับเวอร์ชันอะไรแบบนี้แล้ว บางคนก็ลงไม่ได้ก็น่าจะเป็นแบบที่เครื่องไม่รองรับนะครับผม ซึ่งวิธีการลงก็สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยรีวิวแล้วก็แจกไปได้นะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้ผมจะไม่สอนลงแล้วนะครับผม เพราะว่าลงเหมือนกันทุกคลิปเนาะ โอเค เอิ่มอ๋อมันโอ้เวลาจะค่ำนะทุกคน บรรยากาศแบบเวลามันกำลังจะมืดเห็นไหมพระอาทิตย์ก็จะลงไป นี่เห็นไหมเวลาเราหันหนีใช่ไหมหันข้างแสงแสงพระอาทิตย์มันจะไม่แยงตา เราหันแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหม แสงมันจะแยงตาหน่อย ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหม เฮ้ย สวยอ่ะ นี่สวยมาก ดูดิเหมือนพระอาทิตย์ตกเลยแบบนี้ แล้วแสงก็จะค่อยๆไปใช่ไหม โอเคพระอาทิตย์พอแล้วนะ เดี๋ยวเราเราดูพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์เป็นไงบินขึ้น อ๋อ พระจันทร์ไม่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนเนาะ พระจันทร์ พระจันทร์น่าจะเป็นปกติเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็เช่นเคย ยังไม่มี Dynamic Light เหมือนเดิม ก็คือแบบเวลาเราถือท็อตใช่ไหม เหมือนใน Java มันจะมี Dynamic Light อยู่ ที่ช่วยให้เราแบบเวลาถือท็อตมันจะมีแสงสว่างออกมาจากตัวท็อตด้วย ก็ไม่มีนะ เดี๋ยวนะคนคิดว่าเขาน่าจะมีแหละ ซึ่งตัวนี้ อืมหืมเฮ้ยพระจันทร์ก็สวยอยู่นะแบบมันมีแบบแสงเป็นรัศมีของมันอะ ว่าเวลาเราหันใช่ไหมแสงไม่หลีนะ ไม่หลีลงไม่หลีอะไรเลย ก็ถือว่าดีแล้วก็มีดาวเต็มท้องฟ้าเลย แล้วก็มีเมฆอยู่ นิดหน่อยตอนกลางคืนนะนะ โอเค เดี๋ยวผมขอไปดูที่แถวชายหาด แถวทะเลบ้าง ตรงนี้มีน้ำนิดเดียวเอง ไม่ เอ้ยมีแสงเหนือด้วยนะ ดูดิ ดูสีดิเอ้ย เจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เดี๋ยวเราไปดูที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็ได้ ดูพวกแสงอะไรอย่างงี้ นี่แสงมันจะแบบ แสงมันจะไม่สว่างนักเนาะ มันทำสมจริงนะ ตัวนี้ ท็อตเนี่ยเห็นไหม ท็อตปกติ ถ้าเราวางมันจะสว่างมากเลย แต่ถ้าเป็นความสมจริง ท็อตมันก็จะสว่างไม่ไกลแหละ ถ้าเอาตามความจริงอะนะ ก็ประมาณนี้ เนี่ย อืม เรามาดูน้ำกัน น้ำนี่คืออย่างสวยนึกว่านึกว่าของ พี ซี ทีละครั้งได้ไหม โว้ว เสียงดังมาก เดี๋ยวเราไปดูที่น้ำตอนกลางคืนก่อนนะครับผม เอา sea lantern ออกมา เออ sea lantern sea lantern อ่ะโอ้ยพิมพ์ผิด S เอ่อ S E A sea lantern เนาะ เราจะมาลองในใต้น้ำดูว่าจะเป็นยังไงนะ ดูจากผิวน้ำตอนนั้นกลางคืนมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเราถ้าเราวางปุ๊บ นี่เนียนเนียนกว่าตัวแรกที่ผมแจกไปล่าสุดเนาะ น้ำมันจะเนียนกว่านะไม่เห็น เอ่อ texture ของน้ำอันเดิมเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูใต้น้ำ ใต้น้ำเห็น texture เดิมอยู่นิดหน่อย ถ้าวางอันนี้ อู้ แสง drop ลงไปเยอะเลย เดี๋ยวเราจะเห็นแบบ เหมือนแสงข้างบนมันลงมาน้ำใช่ไหมแล้วมันก็แบบพัดเห็นไหม พัดไปอะไรอย่างงี้ เราขอปรับ time เป็น time กลางวันเนาะจะได้ดูง่ายๆหน่อย ปึ๊บ นี่กลางวัน แสงก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหมตามทะเลมันก็จะแบบ เหมือนน้ำไหลอะไรอย่างงี้เห็นเงาของน้ำ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยทีเดียว นี่ เฮ้ยมันมีสมจริงด้วย นะเดี๋ยวให้ดูด้านบนก่อนก็ได้นี่ texture น้ำ อย่างสวยมีแสงพระอาทิตย์มันสะท้อนมาด้วยเห็นไหม สวยมากบอกเลย ที่สำคัญ ต้นไม้อะไรขยับหมด อือหือ ไม่อยากจะเชื่อเห็นไหมเดี๋ยวผมจะลอง test นะถ้าอยู่ในน้ำใช่ไหมมันทำสมจริงมากใต้น้ำอ่ะ ถ้าอยู่ตื้นๆใช่ไหมแสงมันก็จะเยอะแต่ถ้าเราถอยลงที่ที่มันลึกลงไปแสงมันก็จะเริ่ม drop ลงไปเห็นไหม ก็จะเห็นถึงความมืดมืดลงมืดลง มันทำสมจริงมากเว้ยทุกคน อย่าลืมโหลดไปเล่นกันด้วยนะโหลดเยอะๆเลยแนะนำมากตัวนี้สำหรับใครที่คอมไวนะ ที่เห็นไหมถ้าเราลงค่ำถ้ำมืดๆมันก็จะยิ่งมืดลงมืดลงไปเรื่อย โอ้โห สวยมาก โอเคทุกคนเราเหลืออีกสองสามที่ใช่ไหมที่เรายังไม่ได้ไปเนาะ ที่แรกเลย เราต้องไป ดี เอ็น ได้ไหมเนี่ย ดี เอ็น ไม่ต้องไปเนาะ ดี เอ็น ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากเนาะให้ทุกคนไปลองทดสอบกันเองเนาะจะไปแค่ Nether กัน ดี เอ็น มันกลับยากแค่ไร เกียดปราบมังกรอีกกว่าจะเสร็จ โอเค มา เราจะลองสร้างเป็นประตู Nether ขึ้นมาตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด โอเคเราไปกันเลย let's go เอาละเรามาใน Nether กันแล้วนะ อู้ Nether ทำสวยมาก แสงเข้มมากเลยเนี่ยพวกแสงไฟเนี่ยเข้มมากเลย ไฟมันทำเข้มมากเลยเอ้ยเราอยู่ biome ที่มันเป็นสีเขียวอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะ พวกอุปกรณ์ต่างๆอะไรอย่างนี้ จำชื่อไม่ได้แล้วแต่ว่าแสงทำสวยมากเลยแสงมันดูเข้มมาก ใน Nether นะ นี่เรามาดูลาวา ลาวาเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากแค่เนียนขึ้นนิดหน่อยลาวา อู้มือมีสวยมากเลย แบบมันทำให้มีความทึบขึ้นอะ แล้วคือแบบสวยมากไอ้นี้ แต่ซาวทำไมมันร้อนขนาดนี้ มันทำซาวหลอนมากเลยเวอร์ชันใหม่ เดี๋ยวลองมาดูข้างล่างสิหุ้ยสวยมากเลยอะดูดิ อู้ถ้ามาถ่ายซีรีส์บนมือถือได้แล้วเนี่ยใครอยากเอาไปถ่ายซีรีส์เอาไปได้เนี่ยสวยมาก สวยจัดจัดใน Nether แล้วเนี่ย my god บนมือถือมันทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอ บนมือถือทำขนาดนี้แล้วเด้อ สุดยอดเกิน แต่ก็คืนคำเตือนเลยนะว่าเครื่องสเปคต่ำ ระวังเครื่องค้างนะครับผม รู้สึกว่าอันนี้น่าจะเหมาะสำหรับเครื่องสเปคสูงมากกว่านะเนี่ยดูแสงสิ ทำสวยมากผมชอบตรงที่สุดก็คือน้ำนี่แหละทำสวยดีนะโอเคเดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเคโอ้เราวาร์ปมาตรงยอดนี่เลยทีเดียวเชียว นี่เห็นไหมอู้ชอบน้ำมากเลยน้ำมันเนียนมากของตัวนี้นะ ก็ หมดแล้วนะสำหรับ shader ตัวนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ซึ่ง shader ตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ DOWNLOAD ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมย้ำอีกทีว่าเครื่องสเปคต่ำระวังให้ดีแล้วระวังค้างนะครับใครอยากลองก็สามารถเอาไปลองได้นะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีครับผม